ก็สวัสดีนะครับ ผมเป็นตัวแทนของบริษัท HARIN ต่อเรือนะครับ ส่วนบริษัทผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำในเรื่องของการซ่อมเรือนะครับ การต่อเรือนี่ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้โปรเจกต์ส่วนใหญ่คือในการซ่อมเรือทั้งหมดนะครับ ส่วนประโยชน์ที่ได้รับจาก การเรียนในคอร์สนี้นะครับ ก็จะสามารถนำเอาไปใช้ในเรื่องของการทำลาย heating บริเวณหัวนะครับ หัวทวนนะครับท้ายนะครับ ที่ได้รับการชนมาหรือว่าต้องได้รับการตัดเปลี่ยนแผ่นเหล็กตรงนั้นนะครับ ซึ่งความรู้ที่เราได้เนี่ยมัน มีเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของ หัวทิปนะครับ หัวทิปนะครับ หัวทิป ที่ต้องการที่ใช้ใน line heating นะครับ ซึ่งมันก็แตกต่างจากที่เราเคยใช้มานะครับ หัวทิปตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการเรียนคอร์สนี้นะครับ ซึ่งเราก็ เข้าใจนะครับ เรียนรู้ในการเรื่องของการปรับไฟต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากนะครับ ส่วนในเรื่องของการ ดูลักษณะของแผ่นเหล็ก ในการยืดหดตัวนะครับ ในการลดน้ำต่างๆนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับว่า ถ้าบริเวณหัวเรือเนี่ยจะต้องทำการ ลดน้ำตรงไหน line heating เป็นลักษณะยังไงนะครับ บริเวณถ้าโค้งแบบนี้จะต้องทำยังไงนะครับ คอร์สนี้ก็ช่วยทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ถามว่าในเรื่องของว่าจะให้ มีคอร์สอย่างนี้ต่อไปไหมผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ส่วนเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับอีตันไทยมารีนนะครับ ที่ให้สนับสนุนยืมนะครับ อุปกรณ์ที่ หัว line heating ต่างๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะที่นี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณ บริษัททั้ง 6 บริษัทนะครับ ที่เข้าร่วมช่วยกันนะครับ ก็ขอให้ สุดท้ายก็ขอให้ อะไรดี ก็ต้อง
ขอขอบคุณบริษัททุกบริษัทที่เข้าร่วม ให้ความร่วมมือทุกๆบริษัทนะครับ ขอขอบคุณครับ